ตัวไปเรียนเรื่อง White Dialogue เขาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สมมติว่าเราอะสังเกตตัวเองไหมว่า สมมติว่าเราอะ เป็นคนแบบนี้แต่เราจะดึงดูดคนที่ขั้วตรงข้ามเขามาหาเรา
อืม
เพราะไอ้ขั้วตรงข้ามอันนั้นอะเป็นสิ่งที่เรากดทับมันไว้ แล้วเราอยากเป็นแต่เรารู้สึกไม่ชอบ แรกๆมันยอมได้ เพราะมันรู้สึกตื่นเต้นอุ๊ยสมมติเราเป็นคนขยันทำมาหากินก็ไปเจออีกคนนึงอ่านหนังสือเล่นเกมเป็นคนขี้เกียจชีวิตแรกๆมันก็จะตื่นเต้น แต่พอเข้ามาถึงจุดหนึ่งอะพอเริ่มแบบรู้จักกันเยอะขึ้น ความเป็นเราอะที่เราฝังรากลึกจากการปลูกฝังเลี้ยงดูเราต้องเป็นคนขยันเราต้องเป็นคนเดียบมันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกเราอะ แล้วเราอะก็จะรับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ ซึ่งคนนั้นคือคนที่เราอะอยากได้นะ แต่ว่าเราอะรู้สึกมันไม่ดีสังคมบอกว่าไม่ดีภาพที่คนอื่นบอกว่าไม่ดี พอเราก็เป็นอย่างเงี้ย คนยุคใหม่อะมันมีโซเชียลมันมีอะไรสิ่งล่อตาล่อใจหรือเพิ่งเลิกกันอะแล้วยังไม่หยุดคิดเหมือนหมอพูดเมื่อกี้มันดีนะคือเรายังไม่หยุดอยู่กับตัวเองเลยอะเราก็รีบเปลี่ยนหาคนใหม่แล้วเราก็จะไปเจออีกคนนึงที่สถานการณ์
คล้ายๆเดิม
คนเหมือนกันเหมือนเดิมเข้ามาในชีวิต ถ้าเราไม่รู้จุดเนี้ยซึ่งตรงก็แบบอุ้ยมันก็จริงนะเราก็เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆแล้วเราต้องใช้เวลาอกหักกี่ครั้ง เปลี่ยนทดลองไปกี่ครั้ง ถ้าเรายังไม่เข้าใจจุดเนี้ยว่าคนเรามันแบบมันมีด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี แต่ด้านที่เราคิดว่าไม่ดีอ่ะมันอาจจะดีก็ได้ เช่น เราเป็นคนขยัน และอีกคนเป็นคนขี้เกียจแต่ทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นคนขี้เกียจว่าเอ้ยเธอเป็นคนชิลเพื่อเราจะได้ค่อยๆ ให้มันแบบอยู่ตรงเนี้ย
แต่
คือเราไม่เท่ากันหรอกแต่เราก็จะมีแบบตรงเนี้ย
แต่
แต่ไอ สิ่งที่เราดีมันดีแล้วเพราะมันเป็น power ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อน แต่เราก็ค่อยๆลดลงเพื่อแต่เราไม่ยอมเอาด้านที่ไม่ดีขึ้นมานำชีวิตนะ เพราะไม่งั้นเราก็จะหาไม่สิ้นสุดไอ้ข้อเนี้ยตุนอยากให้หมอแชร์มุมมองในฐานะที่แบบเป็นโคชชิ่งความรักอะค่ะ